ในครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูกสาวสองคน พี่สาวชื่อพลอยอายุสิบเจ็ดปีเรียนอยู่มัธยมปลาย ส่วนน้องสาวชื่อแพรวอายุสิบสองปีกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม ตั้งแต่เด็กแพรวรู้สึกมาตลอดว่าแม่รักพี่พลอยมากกว่าเธอ เวลาแม่ไปตลาดก็มักจะซื้อของที่พี่ชอบ ขนมหรือของเล่นที่แพรวอยากได้แม่ก็มักจะบอกว่าเอาไว้ก่อน แพรวไม่เคยพูดอะไรออกไป เธอคิดว่าอาจเป็นเพราะพี่พลายเป็นพี่คนโตแม่เลยต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่พอเวลาผ่านไปเธอเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ ทุกครั้งที่มีอาหารพิเศษเช่นไก่ทอดหรือเค้กแม่จะตักให้พี่พลายก่อนเสมอ บางทีมีของชิ้นสุดท้ายเหลืออยู่ถ้าแพรวหยิบแม่จะบอกให้เอาไปให้พี่พลายก่อน แม้แต่เรื่องเสื้อผ้าแม่ก็มักจะพาพี่พลายไปซื้อของใหม่ ส่วนแพรวมักจะได้แต่ของใช้ต่อจากพี่ วันหนึ่งโรงเรียนของแพรวมีกิจกรรมพิเศษต้องใส่ชุดสีชมพูไปโรงเรียน แพรวไม่มีเสื้อสีชมพูเธอจึงเดินไปถามแม่ แม่จ๋าพรุ่งนี้หนูต้องใส่เสื้อสีชมพูไปโรงเรียนแม่พาไปซื้อได้ไหม แม่กำลังพับเสื้อผ้าอยู่ได้ยินแบบนั้นก็ถอนหายใจ ต้องใส่จริงๆเหรอแค่วันเดียวนี่ซื้อไปก็เปลือง แพรวก้มหน้าแต่ครูบอกว่าต้องใส่ทุกคนเลยค่ะ แม่เงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่าเอาเสื้อพี่พลายไปใส่ก็ได้ แพรวรู้สึกจุกอยู่ในอก เสื้อพี่พลายเป็นเสื้อเก่าที่สีซีดไปแล้ว และตัวใหญ่กว่าตัวเธอมาก แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ วันถัดมาแพรวใส่เสื้อพี่พลายไปโรงเรียน แม้ว่ามันจะหลวมโพรกและดูไม่สวยเลย ระหว่างที่แพรวนั่งรอแม่มารับหลังเลิกเรียนเธอเห็นเพื่อนคนหนึ่งเดินออกมาจากรถยนต์คันหนึ่ง แม่ของเพื่อนลงจากรถถือถุงเสื้อผ้าแล้วพูดว่า ลูกแม่ตั้งใส่สวยๆสิลูกไปซื้อใหม่ให้เลย แพรวมองภาพนั้นแล้วรู้สึกบางอย่างในใจ วันนั้นแพรวเงียบไปตลอดทางกลับบ้าน แต่ในใจเธอเริ่มรู้สึกว่าความเงียบของเธออาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับแม่ ตั้งแต่วันนั้นแพรวเริ่มรู้สึกว่าคำว่าลูกคนเล็กอาจจะหมายถึงลูกที่ต้องยอม เธอไม่ได้บ่นไม่ได้โวยวายแต่ทุกครั้งที่เห็นแม่เอาใจพี่พลายเธอก็ได้แต่เงียบ วันหนึ่งขณะที่ทั้งบ้านนั่งกินข้าวเย็นกันพร้อมหน้าแม่พูดขึ้นมา พลายลูกอยากเรียนพิเศษเพิ่มไหมแม่จะลงคอร์สให้ พี่พลายเงยหน้าจากจานข้าวแล้วพยักหน้าดีเลยแม่พอดีหนูอยากเรียนติวสอบเข้ามหาลัยอยู่พอดี แม่ยิ้มกว้างเออดีดีเดี๋ยวแม่จะหาที่เรียนดีๆให้ แพรวนั่งฟังเงียบๆก่อนจะพูดขึ้นมาบ้าง แม่จ๋าแล้วหนูเรียนพิเศษได้ไหมหนูก็อยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม แม่หันมามองก่อนถอนหายใจแพรวเรายังเด็กเรียนที่โรงเรียนก็พอแล้วโตขึ้นก่อนค่อยเรียนก็ได้ แพรวก้มหน้ากินข้าวต่อไม่พูดอะไร วันถัดมาขณะที่แม่กับพี่พลอยกำลังเลือกคอร์สเรียนพิเศษกันทางโทรศัพท์แพรวนั่งดูอยู่เงียบๆ เธอรู้แล้วว่าถึงเธอจะขออะไรไปคำตอบก็ยังคงเหมือนเดิม เย็นวันนั้นแพรวเดินเข้าห้องตัวเองค้นหากระปุกออมสินใต้โต๊ะ เธอเทเหรียญกับธนบัตรออกมานับ ทั้งหมดมีแค่สามร้อยกว่าบาท แพรวถอนหายใจเธอรู้ว่าสำหรับค่าเรียนพิเศษแล้วเงินแค่นี้ไม่พอแน่ๆ เธอเก็บเงินเข้าที่เดิมก่อนจะนอนมองเพดาน เธอไม่รู้ว่าทำไมพี่พลอยขออะไรแม่ก็ให้เสมอ แต่พอเธอขอบ้างคำตอบกลับเป็นไว้ก่อนหรือรอให้โตก่อน ในหัวของแพรวมีคำถามมากมาย แต่สุดท้ายเธอเลือกที่จะไม่พูดอะไรออกมา เธอแค่เริ่มคิดว่าต่อไปนี้เธออาจจะต้องพึ่งตัวเองให้มากขึ้น วันหยุดสุดสัปดาห์แพรวตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าได้ยินเสียงแม่กับพี่พลอยคุยกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เธอเปิดประตูออกไปเห็นแม่กำลังถือเสื้อผ้าชุดใหม่ให้พี่พลอยดู ลูกดูสิแม่ซื้อชุดนี้มาให้หนูใส่แล้วต้องสวยแน่ๆ พี่พลอยรับเสื้อมาแนบตัวแล้วหมุนดูหน้ากระจก โอ้โหยมากเลยแม่ขอบคุณนะ แม่ยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปเที่ยวห้างกับแม่เลย แพรวมองดูภาพตรงหน้าแล้วอดคิดไม่ได้ว่าตั้งแต่เธอโตมาแม่ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เธอเลย มีแต่พี่พลอยที่ได้รับของใหม่เสมอ แพรวเดินเข้าไปห้องครัวตักข้าวเช้าให้ตัวเองแล้วนั่งกินเงียบๆ ขณะที่เธอกำลังจิ้มไข่ทอดในจานพี่พลอยก็เดินเข้ามานั่งข้างๆ แพรวทำไมไม่ออกมาดูเสื้อผ้าใหม่ล่ะแม่ซื้อมาให้นะ แพรวเงยหน้ามองให้พี่พลอยไม่ใช่เหรอ พี่พลอยหัวเราะก็นั่นแหละพี่ได้แปลว่าแพรวก็ต้องได้ใช้ต่ออยู่ดี คำพูดนั้นเหมือนลมเย็นวูบผ่านหัวใจแพรว เธอไม่ได้ตอบอะไรแค่ก้มหน้ากินข้าวต่อ วันนั้นแม่กับพี่พลอยออกไปเที่ยวห้างกันสองคน แพรวอยู่บ้านคนเดียว เธอเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าของตัวเองมองดูเสื้อผ้าทั้งหมดที่ส่วนใหญ่เป็นของใช้ต่อจากพี่พลอย เธอถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วค่อยๆปิดตู้ คืนนั้นแพรวนั่งคิดอะไรบางอย่างก่อนจะเดินไปหยิบกระเป๋าออมสินของตัวเองออกมา เธอเริ่มนับเงินที่มีอีกครั้ง เธอรู้ว่าถ้าเธออยากได้อะไรเธอต้องหามันมาด้วยตัวเอง เพราะคงไม่มีใครจะให้เธอง่ายๆเหมือนที่ให้พี่พลอย ตั้งแต่วันนั้นแพรวเริ่มมองหาวิธีเก็บเงินเพิ่ม เธอเริ่มทำการบ้านให้เพื่อนในโรงเรียนแลกกับเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆ เริ่มขายของออนไลน์เล็กๆน้อยๆในอินเทอร์เน็ต แม้ว่าจะเป็นเงินไม่มากแต่ก็เป็นเงินที่เธอหามาเอง และมันมีค่ามากกว่าทุกอย่างที่แม่ไม่เคยให้เธอ วันจันทร์แพรวไปโรงเรียนตามปกติ ตอนพักกลางวันเธอเปิดกระเป๋าสตางค์ของตัวเองนับเงินค่าขนมที่มี เธอเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้นจากการรับจ้างทำการบ้านให้เพื่อนบางคน แม้จะเป็นแค่สิบบาทยี่สิบบาทแต่เธอก็รู้สึกว่ามันมีค่ามาก เพราะมันเป็นเงินที่เธอหามาเองไม่ต้องรอให้ใครให้ แพรวเดินไปซื้อขนมปังและน้ำเปล่าราคาถูก เธอเลือกที่จะประหยัดเงินให้มากที่สุด เธอมีเป้าหมายบางอย่างในใจ หลังเลิกเรียนแพรวเดินไปที่ร้านขายของชำใกล้โรงเรียน เธอยืนมองชั้นวางเครื่องเขียนดวงตาจับจ้องไปที่สมุดโน้ตปกสวยและปากกาหลากสี เธออยากได้สมุดเล่มใหม่มาตั้งแต่เทอมก่อน แต่ทุกครั้งที่เธอขอแม่ก็บอกว่าใช้ของเก่าก่อน วันนี้เธอมีเงินของตัวเองแล้ว แพรวหยิบสมุดหนึ่งเล่มปากกาสีอีกสองแท่งแล้วเดินไปจ่ายเงินด้วยความรู้สึกภูมิใจ ค่ำวันนั้นขณะที่แพรวกำลังจัดกระเป๋านักเรียนแม่เดินเข้ามาในห้อง แม่เห็นสมุดใหม่บนโต๊ะแล้วขมวดคิ้ว ไปซื้อสมุดมาเหรอเอาเงินมาจากไหน แพรวเงยหน้าขึ้นมองแม่หนูเก็บเงินเองค่ะ แม่ทำหน้าประหลาดใจไปเอาเงินจากไหนมาเก็บ หนูรับจ้างทำการบ้านให้เพื่อนค่ะ แม่ทำหน้านิ่วขึ้นมาเล็กน้อยทำไมต้องทำขนาดนั้นถ้าหนูอยากได้ก็แค่บอกแม่ แพรวโหกระในใจแต่ไม่พูดอะไร เธออยากบอกแม่เหลือเกินว่าทุกครั้งที่เธอขออะไรคำตอบที่ได้รับคือไม่มีเงินหรือเอาไว้ก่อน แต่เมื่อเป็นพี่พลายแม่กลับหาเงินมาให้ได้เสมอ แม่มองสมุดในมือแพรวอีกครั้งแล้วพูดเสียงเบา คราวหน้าถ้าจะซื้ออะไรให้บอกแม่ก่อนเข้าใจไหม แพรวพยักหน้าแต่ในใจเธอรู้ดีว่าเธอจะไม่บอกแม่อีกแล้ว เธอจะหาทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะเธอรู้แล้วว่าไม่ว่าเธอจะรออีกนานแค่ไหน แม่ก็คงไม่เคยคิดจะให้เธอเท่ากับที่ให้พี่พลอย หลังจากวันนั้นแพรวเริ่มตั้งใจเก็บเงินมากขึ้น เธอรับจ้างทำการบ้านให้เพื่อนมากขึ้นบางครั้งก็ช่วยพี่มอปลายพิมพ์รายงานแลกกับค่าขนม เธอรู้ว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องที่ควรทำแต่เธอไม่สนใจ เธอแค่ต้องการมีเงินของตัวเอง เย็นวันหนึ่งขณะที่แพรวนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวแม่กับพี่พลายกำลังคุยกันเรื่องโทรศัพท์มือถือ แม่จ๋าโทรศัพท์หนูเริ่มช้าแล้วเอาเวลาเล่นแอปค้างบ่อยมากเลย พี่พลายพูดเสียงอ่อน แม่หันไปมองจริงเหรอ ใช้มานานแล้วนี่เดี๋ยวแม่จะดูให้ว่าเปลี่ยนได้ไหม แพรวเงียบมองดูโทรศัพท์ของตัวเองที่ใช้มานานกว่านั้นมาก หน้าจอมีรอยร้าวแบตหมดเร็วและบางครั้งก็ดับไปเอง เธอเคยขอเปลี่ยนใหม่ครั้งหนึ่งแต่แม่บอกว่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน แต่พอเป็นพี่พลายแม่กลับไม่ลังเล ไม่กี่วันต่อมาแม่พาพี่พลายไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แพรวมองพี่พลายถือกล่องโทรศัพท์เครื่องใหม่กลับมาบ้านอย่างตื่นเต้น แพรวดูสิ สวยไหมพี่พลายพูดยิ้มยิ้ม แพรวพยักหน้าเงียบๆแล้วเดินกลับเข้าห้อง คืนนั้นเธอหยิบโทรศัพท์เก่าของตัวเองขึ้นมาดู เธอไม่ร้องขอแม่อีกแล้ว เธอแค่หยิบสมุดขึ้นมาคำนวณเงินที่เก็บได้ เธอเริ่มมองหางานพิเศษที่เด็กสามารถทำได้ เธอรู้ว่ากว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้เธออาจต้องใช้เวลาอีกนาน แต่เธอก็รู้เช่นกันว่ามันดีกว่าการขอร้องให้แม่ซื้อให้ เพราะสุดท้ายเธออาจไม่ได้อะไรเลย เธอเลือกที่จะพึ่งตัวเอง ดีกว่ารอความรักที่ไม่มีวันเสมอภาค วันเสาร์แพรวตื่นแต่เช้าเดินออกมาจากห้องเห็นแม่กับพี่พลอยกำลังนั่งคุยกันที่โต๊ะอาหาร แม่ยิ้มพลางลูบหัวพี่พลอย พรุ่งนี้แม่จะพาไปเที่ยวห้างนะอยากได้อะไรไหมลูก พี่พลอยหัวเราะขอดูรองเท้าคู่ใหม่ได้ไหมแม่คู่นี้เริ่มเก่าแล้ว แม่พยักหน้าได้สิลูกเดี๋ยวแม่พาไปเลือก แพรวยืนนิ่งอยู่ตรงมุมห้องรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงอากาศ เธอเองก็อยากได้รองเท้าคู่ใหม่เหมือนกัน รองเท้านักเรียนของเธอขาดตรงหัวรองเท้าและสีซีดไปมากแล้ว แต่เมื่อเดือนก่อนเธอเคยขอแม่ และคำตอบที่ได้รับคือใส่ไปก่อนได้ยังไม่พังสักหน่อย เธอไม่พูดอะไรเดินกลับเข้าห้องไปเงียบๆ เธอเปิดกระเป๋าสตางค์นับเงินของตัวเอง แม้จะยังไม่มากพอจะซื้อรองเท้าใหม่ แต่เธอรู้ว่าถ้าเธอพยายามเก็บเงินต่อไปเธอจะได้มันมาด้วยตัวเอง วันรุ่งขึ้นแพรวนั่งอยู่ที่บ้านคนเดียว แม่พาพี่พลอยออกไปเที่ยวห้างตามที่สัญญาไว้ แพรวเปิดโทรศัพท์หางานพิเศษที่เด็กทำได้ เธอเริ่มสนใจงานพับถุงกระดาษส่งร้านค้าและรับจ้างรีวิวสินค้าเล็กๆน้อยๆในโซเชียล เธอไม่รู้ว่าจะได้เงินเยอะหรือไม่ แต่เธอรู้ว่ามันคงจะดีกว่าการรอให้แม่ใจดีขึ้น ตกเย็นแม่กับพี่พลอยกลับมาถึงบ้านพร้อมถุงของมากมาย พี่พลอยเดินเข้ามาอวดแพรวดูสิ รองเท้าคู่ใหม่ของพี่ แพรวพยักหน้าแล้วพูดเสียงเรียบสวยดีนะ พี่พลอยยิ้มกว้างแม่ใจดีสุดๆเลย แพรวมองแม่ที่กำลังจัดของแล้วรู้สึกบางอย่างในใจ แม่ไม่เคยมองมาทางเธอเลย ไม่เคยถามว่าเธออยากได้อะไรบ้างหรือเปล่า แพรวไม่ได้โกรธแม่ เธอแค่เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น จากวันนี้ไปเธอจะไม่รอคอยให้แม่รักเธอเท่าพี่พลอยอีกแล้ว เพราะสุดท้ายเธอคงเป็นได้แค่ลูกที่ไม่สำคัญในสายตาแม่อยู่ดี หลังจากวันนั้นแพรวยิ่งมุ่งมั่นเก็บเงินมากขึ้น เธอเริ่มรับงานพับถุงกระดาษจากร้านค้าในตลาดได้ค่าจ้างไม่มากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ตอนกลางคืนเธอใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าๆรับจ้างรีวิวสินค้าบ้างแม้จะได้เงินแค่หลักสิบแต่เธอก็ไม่เคยหยุดพยายาม เธอไม่ได้หวังให้แม่มาสนใจ เธอแค่ต้องการมีชีวิตที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าไม่มีเงินหรือเอาไว้ก่อน อีก เย็นวันหนึ่งขณะที่แพรวนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวแม่เดินเข้ามาพร้อมกับซองเอกสาร พลอยพรุ่งนี้ไปสมัครเรียนพิเศษกับแม่นะแม่จ่ายค่าเรียนให้แล้ว พี่พลอยตาโตจริงเหรอแม่ ดีจังเลยหนูอยากเรียนมานานแล้ว แม่ยิ้มแล้วลูบหัวลูกสาวคนโตแม่อยากให้ลูกได้เรียนที่ดีๆจะได้สอบติดมหาลัยดีๆ แพรวฟังเงียบๆเธอจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอเองก็เคยขอเรียนพิเศษเหมือนกัน แต่แม่บอกว่ายังไม่จำเป็นโตขึ้นค่อยเรียน ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าโตขึ้นในแบบของแม่คือมีแต่พี่พลอยที่ได้รับโอกาสนั้น คืนนั้นแพรวไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่เดินเข้าห้องเปิดสมุดบัญชีเงินออมของตัวเองแล้วนั่งคิดว่าถ้าเธอพยายามมากกว่านี้เธออาจจะมีเงินมากพอที่จะส่งตัวเองเรียนโดยไม่ต้องพึ่งแม่เลย แพรวเริ่มหาข้อมูลคอร์สเรียนออนไลน์ที่เธอสามารถเรียนได้ฟรีหรือจ่ายในราคาถูก เธอคิดว่าถ้าเธอรอให้แม่เห็นคุณค่าของเธอเหมือนที่แม่เห็นค่าพี่พลอย เธออาจจะต้องรอไปตลอดชีวิต เธอจึงเลือกที่จะทำมันด้วยตัวเอง และตั้งแต่วันนั้นเธอก็เริ่มเดินไปบนเส้นทางของตัวเอง โดยไม่สนใจว่าแม่จะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม เวลาผ่านไปแพรวเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น จากเงินค่าจ้างพับถุงกระดาษเงินรีวิวสินค้าและเงินจากการช่วยเพื่อนพิมพ์งาน เธอเริ่มเห็นว่าแม้จะเป็นเงินไม่มากแต่ทุกบาททุกสตางค์มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง เธอไม่ได้ขอจากใครและเธอภูมิใจในสิ่งที่ทำ เย็นวันหนึ่งแพรวเดินผ่านร้านขายรองเท้านักเรียนหน้าปากซอย เธอหยุดยืนดูรองเท้าคู่หนึ่งที่วางอยู่หน้าร้าน มันเป็นแบบเดียวกับที่เธออยากได้มานานแล้ว เธอเปิดกระเป๋าเงินนับธนบัตรที่มีอยู่ เธอมีเงินพอจะซื้อแล้ว แพรวก้าวเข้าไปในร้านด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ไม่นานนักเธอเดินออกมาพร้อมรองเท้าคู่ใหม่ในมือ มันไม่ใช่รองเท้าที่แม่ซื้อให้ แต่มันเป็นรองเท้าที่เธอซื้อให้ตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เธอรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกลับถึงบ้านแพรวเก็บรองเท้าใหม่เข้าตู้โดยไม่พูดอะไร เธอไม่ได้อยากอวดใคร เธอแค่รู้ว่าเธอสามารถให้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ โดยไม่ต้องรอให้แม่เห็นใจ คืนนั้นขณะที่แพรวกำลังจัดกระเป๋านักเรียนพี่พลอยเดินเข้ามาในห้อง แพรวเมื่อกี้แม่บ่นว่าเงินหมดอีกแล้ว แพรวหันไปมองพี่พลอยที่ทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงของเธอ หมดเพราะอะไรเหรอ พี่พลอยถอนหายใจก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อวานแม่เพิ่งซื้อกระเป๋าใหม่ให้เราไง แพรวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เธอไม่ได้แปลกใจ เธอรู้ว่าถึงแม่จะบ่นเรื่องเงินหมดแต่ถ้าพี่พลอยอยากได้อะไรแม่ก็ยังคงหามาให้ได้เสมอ แต่ถ้าเป็นเธอคำตอบคงมีแค่รอไปก่อนหรือยังไม่จำเป็น แพรวยิ้มบางๆก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆไม่เป็นไรหรอกพี่พลอยถ้าแม่ไม่มีเงินหนูก็ไม่ต้องขออะไรจากแม่อยู่แล้ว พี่พลอยทำหน้าสงสัยพูดแบบนี้หมายความว่าไง แพรวไม่ตอบเธอเพียงแค่ปิดกระเป๋านักเรียนแล้วหันไปปิดไฟ เธอรู้ว่าคำพูดของเธอไม่มีความหมายอะไรกับแม่ และตอนนี้มันก็ไม่จำเป็นสำหรับเธออีกต่อไปแล้ว เพราะเธอเลือกแล้วว่าจะไม่รอคอยอะไรจากแม่อีกแล้ว เธอจะใช้ชีวิตของตัวเอง ในแบบที่เธอไม่ต้องเป็นลูกที่รออีกต่อไป วันเวลาผ่านไปแพรวเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ได้เป็นเด็กหญิงที่ต้องรอคอยความรักจากแม่อีกแล้ว จากเด็กที่เคยเก็บเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆเธอพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เธอเริ่มรับงานออนไลน์มากขึ้นจากพับถุงกระดาษกลายเป็นพิมพ์งานทำสรุปการเรียนและรับจ้างแปลความ แม้จะเหนื่อยแต่เธอรู้สึกภูมิใจที่ทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินที่เธอหามาเอง เธอสามารถซื้อของที่ตัวเองต้องการได้โดยไม่ต้องรอให้แม่อนุญาต เธอเริ่มส่งตัวเองเรียนพิเศษจากเงินที่เธอหามา เธอเริ่มมองหาทางไปข้างหน้าโดยไม่ต้องพึ่งพาครอบครัว จนกระทั่งวันหนึ่งพี่พลอยสอบติดมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ แม่ดีใจมากทุ่มเงินทั้งหมดเพื่อให้พี่พลอยมีทุกอย่างที่ต้องการ ค่าเทอมค่าหอพักค่าใช้จ่ายรายเดือนทุกอย่างแม่เป็นคนจัดการให้หมด แพรวมองภาพนั้นอย่างเงียบๆ เธอไม่รู้สึกอิจฉาอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่แม่ให้พี่พลอยไม่เคยมีเธออยู่ในนั้น และเธอไม่อยากเอาชีวิตของตัวเองไปผูกติดกับความหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง เมื่อพี่พลอยย้ายไปเรียนที่กรุงเทพบ้านก็เริ่มเงียบเหงาลง แม่เองก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เพราะแพรวไม่ได้เป็นเด็กที่คอยวิ่งตามแม่เหมือนเมื่อก่อน เธอเริ่มมีโลกของตัวเองทำงานเก็บเงินและเตรียมวางแผนอนาคต วันหนึ่งแม่เดินเข้ามาหาแพรวในห้อง แพรวหนูอยากเรียนพิเศษเพิ่มไหมแม่พอมีเงินอยู่จะจ่ายให้ แพรวเงยหน้ามองแม่ เธอไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับคำพูดนั้น เพราะตอนนี้เธอสามารถส่งตัวเองเรียนได้แล้ว เธอไม่จำเป็นต้องรอให้แม่เสนออะไรให้ เธอยิ้มบางๆก่อนตอบเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะหนูดูแลตัวเองได้แล้ว แม่ชะงักไปเล็กน้อย แพรวไม่ได้พูดอะไรต่อเธอเพียงแค่หันกลับไปทำงานของตัวเอง วันเวลาผ่านไปอีกไม่นาน แพรวสอบติดมหาวิทยาลัยที่เธออยากเข้า แต่เธอไม่ได้บอกแม่ เธอหาทุนเรียนเองและจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอเลือกที่จะออกจากบ้านโดยไม่รอให้แม่เป็นคนบอก ในวันที่เธอเก็บของออกไปจากบ้าน แม่มองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง แพรว ทำไมไม่บอกแม่ แพรวยิ้มบางๆ เพราะหนูรู้ว่าถ้าหนูบอกแม่ก็คงไม่ทุ่มเทให้หนูเหมือนที่แม่ทำกับพี่พลอย แม่เงียบไปไม่พูดอะไร แพรวไม่ได้โกรธไม่ได้อิจฉาอีกแล้ว เธอแค่เรียนรู้ว่าบางทีความรักของคนเราอาจไม่ได้ถูกแบ่งให้เท่ากันเสมอ และบางครั้ง คนที่ต้องดูแลเรามากที่สุดอาจไม่ใช่แม่ แต่เป็นตัวเราเอง แพรวเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความมั่นคง เธอไม่ใช่เด็กหญิงที่นั่งรอคอยอะไรอีกแล้ว เธอคือคนที่เลือกเส้นทางของตัวเอง และไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เธอจะเดินต่อไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย จบบริบูรณ์